เมนูบร็อคโคลี่ผัดกุ้งค่ะ เราจะเจียวกระเทียมให้หอมเลยนะคะ เมื่อกระเทียมหอมแล้วเราก็จะใส่กุ้งค่ะ เมื่อเราผัดกุ้งสุกเสร็จแล้วก็เอากุ้งขึ้นใส่ชามก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาผักลงไปผัดค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซอสหอยค่ะ แล้วก็เติมผงปรุงรสนะคะ เพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมค่ะ จากนั้นเราก็เติมถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ที่เราหั่นแล้ว ลงไปผัดค่ะ ผัดค่ะ ผัด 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 แล้วก็ผัด ผัด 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 แล้วก็ผัด ผัด ผัดค่ะ เมื่อเราผัดผักจนสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำกุ้งที่ใส่ในชามพักไว้ ที่เราผัดแล้วนะคะ เอามาคลุกกับผักค่ะ เมื่อคลุกกันจนเข้าแล้ว คราวนี้เราก็จะทำการเสิร์ฟค่ะ เราก็นำชามมาใส่ค่ะ และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูบร็อคโคลี่ผัดกุ้งใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ